ครับก็สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำคลิปของเกม FIFA อีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับที่ผมจะทำเนี่ยก็จะเป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะครับย้ำว่าสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหันมาเล่น FIFA นะครับผมซึ่งจริงๆคลิปเนี่ยก็มีคนขอผมมาเยอะมากนะครับว่าให้ผมเนี่ยช่วยทำวิธีการตั้งค่าต่างๆนะครับก่อนที่จะเข้าเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าปรับแผนการเล่นหรือว่าการตั้งค่าสนามการตั้งค่าภาพมุมกล้องต่างๆวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำให้อ่ามาทำให้ดูคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ได้เจาะลึกลงไปถึงขั้นเทคนิคอะไรมากมายนะครับก็คือว่า จะแนะนำวิธีการเซตตั้งค่าพื้นฐานนะครับก่อนที่จะเข้าเล่นก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับผมหลายๆท่านก็คงอาจจะตั้งค่าตรงจุดนี้เป็นแล้วแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยที่เพิ่ง ย้ายจาก PES มาเล่น FIFA เนี่ยก็ยังอาจจะงงๆอยู่บ้างนะครับนิดหน่อยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเซตตั้งค่าต่างๆตามที่ทุกคนเคยขอกันเข้ามานะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับคลิปนี้แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งอ่า Nintendo Switch นะครับ Xbox รวมไปถึงเครื่อง PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า รูปแบบการตั้งค่าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันหรือว่าคล้ายๆกันเลยนะครับก็สามารถใช้ดูร่วมกันได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม FIFA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมอ่าอันดับแรกเลยนะครับหลังจากที่เราเลือกทีมนักเตะเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราเลือกทีมเสร็จแล้วเรากดข้ามมาปุ๊บก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับก็อันแรกนี้เราอย่าเพิ่งไปกดนะคือ Play Match หมายถึงว่าเริ่มเล่นนะครับเรายังเราอย่าเพิ่งไปกดเริ่มเล่นนะครับให้เราเลื่อนมาที่ Team Manager ก่อนนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่านะครับปรับแผนการเล่นปรับเทคนิคต่างๆเบื้องต้นในในตรงนี้เลยนะครับผม หัวข้อแรกนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวนักเตะนะครับว่าเราต้องการเอานักเตะคนไหนลงหรือว่าอยากจะเอาตำแหน่งไหนสลับกับใครอะไรยังไงอย่างผมอาจต้องการจะเอาเมสซี่ลงผมก็ถอดมาร์ติเนสออกแล้วก็เอาเมสซี่ลงไปแทนก็จะประมาณนี้ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหัวข้อต่อมานะครับผม อ่าในส่วนของหัวข้อต่อมาหัวข้อที่สองนะครับก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับอย่างแผนการเล่นเดิมๆของเขาเนี่ยก็จะให้มาที่ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับถ้าผมอยากจะเปลี่ยนเป็น สี่ สาม อ่า สี่ ห้า หนึ่ง อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เราก็ดูเลยว่าเราต้องการที่จะเล่นแผนไหนตำแหน่งอะไรยังไงก็ลองมาเลือกปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับผม นี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับส่วนหัวข้อต่อมานะครับผมหัวข้อต่อมาก็จะเป็นเทคนิคการเล่นตรงนี้ผมจะยังไม่สอนอะไรมากนะเพราะว่าตรงนี้มันจะ ลงรายละเอียดลึกไปอีกนิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นพวกเกมรับนะครับ defense ก็จะมี balance มีอะไรพวกนี้นะครับปรับการยืนนะครับว่าเราต้องการจะยืนห่างยืนแคบแค่ไหนหรือว่าเราต้องการจะให้กองหลังเนี่ยยืนสูงยืนต่ำมากแค่ไหนเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอแยกเป็นสำหรับคลิปมือใหม่ก่อนนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับผมเราเลื่อนอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ หัวข้อต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนกัปตันทีม หรือว่าปรับเปลี่ยนคนยิงฟรีคิก คนยิงจุดโทษ คนเตะ corner หรือว่าเตะมุมนั่นเองนะครับ อย่างตอนนี้นะครับกัปตันทีมเนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่แบ็กซ้าย ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนกัปตันทีมไปอยู่ที่เมสซี่ แล้วก็เลื่อนไปที่ตัวเมสซี่ แล้วก็กดแค่นั้นเองครับ เมสซี่ก็จะเป็นกัปตันทีมแล้ว ส่วนตรงนี้นะครับฟรีคิกนะครับผมฟรีคิกตอนนี้นะครับเป็นเปาโลดิบาล่านะครับ ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนให้มาเป็นเมสซี่หมดเลยเราก็ทำได้ หรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนให้ไปอ่าเป็นกุนอาเกโรมั่งก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรฟรีคิกระยะไกลหรือว่าแบบอ่าเตะฟรีคิกจากกลางสนามหรือว่าในแดนของเราเองอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอีกเราก็เปลี่ยนได้นะครับ ส่วนต่อมาข้างล่างก็จะเป็นลูกจุดโทษนะครับ ลูกจุดโทษตอนนี้นะครับเขาเซตไว้เป็นกุนอาเกโรนะครับ ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นเมสซี่อีกก็ทำได้ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเตะมุมนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าเราต้องการให้ใครเตะมุมต้องการอะไรยังไงตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับผมโอเค ส่วนหัวข้อสุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาผมก็จะมาทำลงให้ตรงนี้มันก็จะลงลึกไปอีกนิดนึงนะครับ คือคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะเน้นสำหรับมือใหม่จริงๆที่เพิ่งเริ่มเล่น FIFA เท่านั้นนะครับผม โอเค ในนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้เรากดออกมาได้เลย ทีนี้เราก็มาตรงคำว่า Game Setting นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ อย่าง Game Setting เนี่ยเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย ข้างบนเลยจะคือเวลาว่าเราต้องการจะเล่นแมตช์ละกี่นาที จะเล่น หก นาที ห้า นาที หรือว่า สิบ นาทีก็ได้ แต่หลักๆส่วนใหญ่ผมจะเล่นประมาณ หก นาทีนะ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราอยากเล่นกี่นาที แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นระดับความยากนะครับ หัวข้อที่สอง level คือระดับความยาก อย่างตอนนี้ที่ผมปรับไว้เนี่ยจะเป็น Legendary ก็คือระดับยากที่สุด มันจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ beginner นะครับ แล้วก็ amateur นะครับ แล้วก็ semi pro นะครับ แต่ถ้าเราเปิดเกมมาครั้งแรกเนี่ย ระบบเขาจะตั้งมาให้เป็น semi pro นะครับ แล้วก็ professional แล้วก็มี world class แล้วก็ legendary สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ยังไม่เคยลองเล่นผมก็แนะนำให้ปรับเป็น semi pro ก่อนหรือไม่ก็ professional ก่อนก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ส่วนต่อมาเป็น stadium นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกสนามนะครับ เลือกสนามกลางสนามเหย้าอะไรประมาณนี้ก็ลองดูว่าเราอยากเตะสนามใครเขาก็จะมีชื่อสนามบอกให้ครบเลยนะครับ ในส่วนของ FIFA ก็ค่อนข้างที่จะได้ลิขสิทธิ์มาครบนะครับผม ส่วนตรงนี้อ่า Quick Subtitle ก็คือว่าก่อนเริ่มเกมเนี่ยเขาจะมี Subtitle ให้ดูเราอยากดูไหม ถ้าเราไม่อยากดูเราก็กดอ่าอันนี้ไปได้ แต่ถ้าเราอยากดูเราก็เปิด on ไว้ก็ได้นะครับ ส่วนต่อมา Custom ตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ Custom ตรงนี้ Season นะครับอ่าส่วนใหญ่ผมจะปรับเป็น Summer นะครับ ตรงนี้มันจะมีปรับเนี่ยครับ มีหน้าหนาว มีฤดูฝน มีอะไร แต่ส่วนใหญ่ผมจะปรับเป็น Summer นะครับ ตรงนี้จะเป็นเวลาว่าอยากเตะช่วงบ่าย ช่วงเย็น หรือว่าช่วงกลางคืน ลองสังเกตในภาพนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลากลางคืนละ อ่าเนี่ยครับ ก็จะเป็นเวลากลางคืนแล้วแต่เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้ปรับเป็น clear นะครับ เพราะว่าบางทีเราไปปรับเป็นแบบอื่นเนี่ย บางทีมันจะมีฝนตก มีหิมะตกบ้าง มันก็จะทำให้เราเล่นแบบรู้สึกว่าเกมมันจะหนืดๆนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะปรับเป็น clear ไว้นะครับผม แล้วก็หัวข้อต่อมาตรงนี้ผมก็จะไม่ปรับอะไรนะ พวกนี้ผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลยเดิมๆเลย แล้วก็ game speed สำหรับใครที่อยากได้เกมที่แบบให้การเคลื่อนไหวของนักเตะมันเร็วขึ้นก็ปรับเป็น fast ได้ แต่ว่าผมแนะนำให้ปรับเป็น normal ไว้นะครับผม ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเซตภาพนะครับ ผมเป็นคาเมล่านั่นเองนะครับ การเซตภาพเซตมุมกล้องเซตภาพเซตมุมกล้องนะ ผมจะถนัดแบบนี้เลยนะครับ ก็คือว่าจะถนัดเป็นแบบมุม standard หรือว่ามุมอ่าที่เขาเซตมาให้เดิมๆจากระบบเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ปรับอะไรมากหรือว่าไม่ปรับเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ถนัดเนี่ยก็ลองปรับดูได้นะครับเนี่ยครับลองปรับแล้วลองเข้าไปเล่นดูได้ ถ้าเราอ่าลองเล่นแล้วเราเออดูแล้วแบบมันเวียนหัวก็ลองมาปรับดูได้ตามความชอบเลยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น player name bar นะครับ ตรงนี้ผมก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น player name bar นะครับ ตรงนี้ผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ผมเองก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ็บนะครับ อาการบาดเจ็บของนักเตะว่าเราต้องการให้มีแบบเวลาโดนเสียบแล้วมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นไหมถ้าเราต้องการให้สมจริงเราก็เปิด on ไว้ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็เปิด off ไว้ตรงนี้ offside นะครับล้ำหน้าอะไรพวกนี้เราก็เปิดไว้เลย คือเราตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับ เราปล่อยไว้อย่างนี้เลย เราไม่ต้องทำอะไรเลย คือเราใช้ของระบบเดิมได้เลยนะครับผม พวกนี้ก็จะเป็นเสียงนะครับในเกมนะครับ ว่าเราต้องการให้เสียงเพลงดังแค่ไหน เสียงเชียร์ดังแค่ไหน เมนูเมนูก็คือเวลาเรากดเลือกหน้าเมนูเนี่ยเราต้องการให้มันเบาหรือว่าดัง ตรงนี้ผมก็จะไม่ทำอะไรกับมันนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยผมจะไม่ยุ่งไม่อะไรเลย คือผมจะทำแค่หน้าหลักตรงแค่ปรับเวลาปรับสนามนะครับ แล้วก็ปรับเขาเรียกว่าอะไรปรับ stadium หรือว่าเลือกสนาม แล้วก็เลือกลูกฟุตบอลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้คลิปนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาก ผมก็จะเน้นสำหรับ สิ่งจำเป็นเบื้องต้นสำหรับมือใหม่จริงๆนะที่มีทักเข้ามาถามว่าอยากให้ผมแนะนำวิธีการปรับแผนเบื้องต้นให้หน่อยอยากให้ผมแนะนำวิธีการตั้งค่าต่างๆ ให้หน่อยก่อนที่จะเข้าเล่น ส่วน controller setting ตรงนี้นะครับ ผมก็จะไม่ได้ทำนะ เพราะว่าคลิปเนี่ยการปรับค่าจอยเนี่ยการตั้งค่าจอยเนี่ยผมเคยทำไปแล้วก็คือคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองเข้าไปดูได้นะครับผมคือเราปรับให้เป็นเหมือน PES ให้เป็นเหมือน Winning เพราะว่า FIFA เนี่ยเวลาเราใส่แผ่นเล่นเนี่ยปุ่มกดต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ PES หรือว่า Win อ่ามันจะไม่เหมือนกับ PES หรือว่า Winning นะครับมันจะมีปุ่มบางปุ่มสลับกัน แต่ถ้าใครถนัดก็สามารถเล่นไปได้โดยที่ไม่ต้องปรับแต่อย่างผมเนี่ยพื้นฐานผมมาจาก Winning หรือว่า PES ผมก็จะถนัดในแบบนั้นมากกว่านะครับผมโอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะประมาณนี้ครับทุกคนหลังจากนั้นหลังจากที่เราปรับตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กด Play Match เริ่มเล่นได้เลยครับ โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปแนะนำวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะแนะนำเฉพาะแค่พื้นฐานบางส่วนก่อนนะ เดี๋ยวในส่วนของเรื่องรายละเอียดการปรับเทคนิคที่ลงลึกไปอีกเนี่ยเดี๋ยวไว้ อี พี หน้าเนี่ยผมจะมาทำเจาะลึกให้นะครับว่าการตั้งค่าการวางเทคนิคต่างๆ ที่มันลึกลงไปอีกเนี่ยจะมีขั้นตอนวิธีแล้วก็การทำยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแบ่งคลิปนะครับ ว่าคลิปนี้สำหรับมือใหม่ที่ ผู้ที่เพิ่งเริ่มเล่น FIFA นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมมีอะไรมานำเสนอยังไงก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับรอติดตามกันได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ